วันนี้นะครับเราได้เดินทางมาร่วมงานนะครับ งานแข่งนกเขาใหญ่นะครับผม ที่เสรภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มากับอาจารย์นิคมนะครับ วันนี้นะครับ ยังไงก็รอติดตามผลงานนะครับผม ว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับงานนะครับผม มากหน้าหลายตานะครับ เสียงหลายท่านนะครับ
สามสิบนาที
นะครับ
ครับได้ว่าได้ก็คือจบเพราะว่าจะได้ไปไปนั่นต่อนะครับ
ทั้งสองตัวได้เนาะ
ทั้งสองตัวครับคือกันทั้งสองตัวบัดที่เนี่ยมันจะมีมันจะมีที่เลี้ยง ตัวละสองคนสามคนครับ สองนก นะครับเพื่อที่เป็นสามคน
เป็นขังละสามคน
แม่นครับเป็นเป็นตัวละสามคน ครับบัดที่เนี่ยก็คือคุณอ่ะ คุณเอาเข้าเอ็ดหลักว่า มันจะว่าเอา
นี่นะครับแชมป์
ที่สองที่สามที่สี่เลยนะครับที่สองที่สามที่สี่
ประจำวันนี้นะครับผม ได้สามตัวนะครับได้สามตัว
เอาไปปล่อยกันนะครับเด้อ ขันขาว่าได้บ่ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม
บ่บ่บ่คือปล่อยเลยครับปล่อยด้วยกันเลย
งานแข่งนกเขานะครับ
ตามเลี้ยงครับขันก่อนกับที่สอง
ณสนามเสรภูมินะครับผม
ผู้ที่ผู้สุดท้ายก็คือจบ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นะครับเอาเลยนี่นะ มันลา
เก็บเก็บครับเก็บเก็บเก็บครับ
มา ตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวตัวนี้บ่
ตอนนี้นะครับตัดสินอยู่นะครับตัดสิน ที่สองนะครับผม
มันอยู่ครับ ใกล้นี่ เดี๋ยวรู้แล้ว ไปไกล
นี่นะครับ ที่สองนะครับชิงกันนะครับปล่อยนกนะครับผม การปล่อยนกคู่กันนะครับที่สองนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ที่สองนะครับได้คนละสองแต้มนะครับได้คนละสองแต้มนะครับ ก็เลยมาปล่อยนกคู่กันนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับหนุ่มลงสีนะครับผมหนุ่มลงสี นะครับ มาดูกันยาวๆนะครับตัวไหนจะคู่ก่อนนะครับผม ระหว่างสามตัวนะครับ ตัวนี้มีแววนะครับตัวนี้มีแววนะครับ ถึงขนเดินนะครับ
ถ่ายทันต่อเลย เป็นชานนะครับรางวัลแรก เลขที่ออกเลขที่ออกรอลุ้นครับ ประกาศสามครั้งไม่มาสละสิทธิ์ครับ
นี่นะครับ เจ้าของชาญนะครับผม
หกสิบสอง
อาจารย์สวรรค์
หกสิบสองครับ
กำไรเงิน
กำไรเงิน เงินครับ
ตัวเอง
ภาพตัวนี้
อะไร
สลาจับไหมจับไหม
ก็แม่นแท้จับเป็นของตัวเอง โอ้ยมันลืมหลัง ครั้งที่สองครับครั้งที่สองเอา
เนี่ย ธันวาธันวาครับธันวา
ธันวาธันวานี่นี่ได้เลย
เจ้าธันวา
นี่นี่ธันวา
นี่
ไม่เอาใช่ไหม
โอ้ ที่ศูนย์สั้นมันลุก
ตามมาไปได้ตา
ตาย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 ลูกบอกลูก
ตากำนันว่าไปเนี่ยเออ ครับผม
ถ่ายรูปอาจารย์คุกจะขึ้นมาถ่ายรูปของพี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปไทยไทยเนี่ยไทยเนี่ย
นี่คือรางวัลทางบัตร
ครับอาจารย์สวรรค์นะครับ
สวรรค์กองสวย
ครับผม
คือมาเจ้าของคนหมอบไหมล่ะ
เจ้าของคน
สวรรค์กองสวยครับสวยสวยมามา
ข้างหลังข้างหลัง
อ่ารางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไป
เอาเอาเอาแต้มเดียวซะ
ว่าแต้มเดียวคนเดียว
มอบมอบมอบเลยก็ได้
เอาเอาเนี่ยเอา
ลูกบักกะทิงครับแม่ครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันมีสองตัว
อยู่ในนี้ได้ตัวเดียวนะครับคุณฝากใส่กรงไว้ที่มันไม่กรงใส่ ลูกลูกบักกะทิงนะครับลูกบักกะทิงของ ของไอ้อัศวินนะครับอยู่ในนี้ตัวแม่ครับ มาแม่ครับ
คุณได้หาหาเนี่ยมาใส่เอาเด้อ
จับไปจับไปจับจับจับ
มันใส่ถุงเฉลยกันเลย
เบอร์ได้
ตัวดำตัวดำ
ขาสีแดงครับ
ออกขาสีแดง
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับสี่หนึ่ง
ก้าวหน้า
เอานะ
อาจารย์โอ้ยสลาครับ
สละสละ
สละ
สละสละ
มาจับจับ
อีหยังสองเดียวได้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้จะเอาลงไป เอาไว้เป็นเป็นรางวัลไหม
เป็นรางวัลไหม
แท้เนาะไอ้พวกจับจับตัวเดียวของตัวเองนี่
กะละมังกะละมัง
กะละมังโอ้ย ได้ตัวนึงได้ตัวได้ตัวนึง
ไม่ใช่เอา
แม่ถุงถุงเฉลยมาเฉลยมาลูก
ไอ้รักเลยล่ะไอ้รัก
การละมังตังตัง
ไปรับไปรับไปรับมอบรับ
นี่เนี่ยจับเอา มาลงจับจับจับ
ควัน
เอา ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อนวางไว้ก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวไปจับข้างนอก
ทักหาเพิ่นเลยครับ
ที่สวนมะม่วง
ม่วงส่งออกนอกนะครับกาฬสินธุ์นี่ครับของสวนมะม่วง ส่งออกนอกสวน ส่งนอกครับส่งนอก
เอารางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไป
จับก้อนยับ
จับรางวัลนะครับ
ไม่รู้จะได้สามหรือสี่อีกแล้ว
ฉลาก
เบอร์ใหญ่
จับฉลากที่สามนะครับ
เบอร์น้อยนั่นเอาเอาที่สี่ เลขหลายกว่าเนี่ยเอาที่สามไป มันมีเลขหลายกับเลขหน่อยเราอยู่ไหนเปิดเลยเปิดเลยเปิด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 เขาจำนั่ง
เอาลุ้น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  ใครเลขไหนใครเลขไหนเลขสาม
หกเจ็ดครับอยู่หกหก หกเจ็ดครับ
เอาเบอร์ไปขึ้นเขาห้า
ไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ได้จับครับ
เอามาจับรางวัลหางบัตรก่อนนะครับใช่เลย
อ้าวมารวมครับ